ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องใหม่นะคะ วันนี้ก็ น้องใหม่มาทำงานนะคะ ก็มีน้องช้างมาหลายเชือกนะคะ ว่านักท่องเที่ยวยังไม่มานะคะ ก็ยังรอนะคะ ก็ฝากแม่ๆติดตามน้องใหม่ด้วยนะคะ นี่นะคะ น้องช้างก็รับนักท่องเที่ยวนะคะ มานั่งบนหลังช้างแล้วก็จะเดิน ไปนะคะ ข้างล่างอาบน้ำกับช้างนะคะ เดี๋ยวน้องควานจะไปรออยู่ตรงแม่น้ำชีเลยนะคะ ตอนนี้นะคะน้องช้างก็ได้ลงมานะคะ
ก็ยังไงก็แก้ได้
ก็มีนักท่องเที่ยวส่วนหนึ่งก็เดินนะคะ
ไหม แต่ว่าลงคลิปลงอะไรได้อยู่เข้าไปดู คลิปวิดีโอคุณอาบุญพูดได้ว่าเราไลฟ์ไม่ได้เราส่งแชทหาเพื่อนไม่ได้ ต้องเปิดช่องไหมไอออนคลิปลุงโตยนะตรงติดตามให้พวกไปเลย ลงติดตาม อะไรดู
ตอนนี้นะคะ น้องควานน้อยก็ จะขึ้นแม่น้องใหม่นะคะ
อ๋อ
<laughs> ไปอาบน้ำด้วยวันนี้อากาศร้อน ก็
ทำไมไม่แจ้งเตือนในการแจ้งเตือนล่ะ จะขอเข้าร่วมด้วยแบบว่าแต่บายมีโมบายเตือนมาให้เข้ากับเขาใช่ไหม นั่นคือให้จากตรงนี้แค่แป๊บเดียวนะก็ลงไลน์เลยเพราะว่า ไอ้ควบคุมน้ำมูแบบว่าอายุ18 ปีขึ้นถ้าต้องเซ็นคะแนนไปต้องเซ็นคะแนนอย่างเงี้ยนะอะไรเงี้ยเนี่ย ของชุมชนเหรอ ตัวเรียนไฮไลท์ปุ๊บบอกกันบนในไอ้บอกว่าพิมพ์ปุ๊บแล้วก็ ใช่เนี่ย เนี่ยคนไหนปุ๊บ เนี่ย
ไอ้กำลังห่อนแม่บางมนอะไร
เนี่ยคนไหนเองคนที่กดมา ความ6 ปี ในไอ้ที่ตามมาเนื้อหาบางอย่างยังคงถูกจำกัด เพราะอะไรนี่ ที่เยอะตรงคือให้ทำอะไรได้ตื่นเช้ามาให้เป็น
น้ำก็คือลดไปทีละนิดทีละนิดนะคะ
ให้เป็นตอนเช้า
ไม่พอจะท่วมน้องช้างนะคะ
เนี่ยการวางแผนทุกวันทุกวันมันก็ไม่ง่าย ต้องมา ถ้าเป็นเราคือจบ ให้เป็นอะไรเนี่ย นี่มันจะขึ้นแบบนี้นะของผมแล้วก็มีตัวเวลาใครส่งคำร้องยื่นอาทรแบบ
ไอ้กิ๊บเองลงอาบกับเขาเลยก้อย อาบเลยเองนะไม่ร้อนบน เดี๋ยวไปช้างพ่นน้ำใส่
ดูหนูดิ
ก็
ดูเลนใหญ่ดีกว่าดูอะไรไปด้วย
ใส่ลังไว้ เดี๋ยวจะไปเอามาให้ควานใส่
ฝรั่งชอบทำ
มีโปรโมทสงกรานต์เป็นส่วนมาก
เปียกหมดแล้วพี่ก้อย10 ตัว
เป็นยังไงคะ ไปอาบน้ำมา
พูดเล่น จะเป็นอะไร สลบนิดนึง
นี่เป็นท่าประจำของเขาหรือเปล่า จะทำท่านี้ตั้งแต่มาแล้ว
ไม่บางทีเขาจะทำอย่างนี้บางทีเขาก็จะทำอย่างนี้ไม่รู้เหมือนกัน มันเป็นพวกทหารอะ
เดี๋ยวเจอลำไทย <laughs> จะทำท่าลำไทย นี่นะคะ นักท่องเที่ยวก็จะได้ทำการถ่ายภาพกับน้องช้างเป็นเช่นเดิมนะคะ
ไม่ต้องเปลี่ยนชุดหรอกมั้งน่ะอิ่มแล้ว
ก็จะเป็นการจบภารกิจนะคะ
เปลี่ยนทำไม เปลี่ยนทำไมอิ่มแล้ว
อย่าไปพูดพี่แกได้ป้าพี่แกยังจะเป็นตายแล้ว
ก็ขอบคุณสวัสดีค่ะ